อะไรน้องอะไรน้องนุ่น นุ่นยาดา นางเอกเลยนะ
เสียงละมุน
นางเอก
ขอบคุณนะคะ ที่ให้
วัดอะไร
ของขวัญหนู
วัดวังอะไรนะ
วังน้ำวน
เฮ้ย ไม่ใช่ไง
วังพระนอน
วัดวังพระนอนอำเภอเมือง
ค่ะ
จังหวัดสุพรรณบุรี กับนางเอกเสียงละมุน น้องนุ่นยาดา
สวย
คนสวย ป้า
วันนี้วันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 เล่นที่วัดวังพระนอน อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี
เยอะกว่า ฉันเอาคนข้างหน้าเอง
ที่ได้ปราณี
อะไรน้องอะไรน้องนุ่น นุ่นยาดา นางเอกเลยนะ
เสียงละมุน
นางเอกน้อง
ครับนางเอกเสียงละมุนนุ่นยาดานะครับนางเอกดาราเจ้าบทบาทอีกคนหนึ่งนะครับรับใครผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านรับบทเป็นนวลเมียของหลวงพินิจแม่ของอัศวินา เป็นคนปรุงอาหารซึ่งกราบทูลถวาย องค์เหนือหัวหัสนัยมาโดยตลอดนะครับ
ครอบครัวสุขีเป็นที่เหมาะควรและสุขใจนวลนักหนาหลวงพินิจที่หัวที่นักพาพร้อมหัดสวินังลูกนี้รู้สึกเรปรีไม่มีเพียนไปเพราะฉันนั้นได้ผัว ตายจริง ขอบใจมากๆเลยนะจ๊ะ รีบเหรอจ๊ะ เออไม่อยู่คุยกันก่อนเหรอ
เอาสุริยา
ป้อนพี่เองนะ เพราะว่าพี่ได้รับบาดเจ็บใช่ไหมเล่า
มันเข้ากันแน่นะข้าวกับบ้าบิ่นเนี่ย
เข้าสิ อร่อยเลยแหละ จะบอกให้เดี๋ยวพี่อ้าปากเลยจ้ะ อ้าปากอีกจ้ะ กว้างๆ อ้าอีก อ้าอีกจ้ะ อ้าอีกเลยอ้า
ตลาดน้ำอัมพวา วันที่ 8 มิถุนายน 2567 ถนนเลียบนที ปกติจอดรถฝั่งนี้นะ หน้าอำเภอ เนี่ยไปจอดฝั่งตรงข้าม ถ้าจอด 30 บาท
ไปด้วยพี่ไปกลับ50 บาทพี่น้องเที่ยวไหมพี่ ไปด้วยพี่ไปกลับ50 บาทตรงนั้นพี่ลงเลยได้เลยนะนั่นมัน
ป้าย
ลมเย็นเลยพี่ไปนั่งเลยเล่นไปทำตรงนี้
ป้ายมีภาษาจีนแล้วอะ ป้ายตลาดมีภาษาจีนด้วย นี่ไงลิ้นจี่